สวัสดีค่ะ
วันนี้จะพาร้านค้าทุกท่าน
มาเปิดร้านขายสินค้าบน Allkon M กันนะคะ การเปิดร้านค้าบน Allkon M สามารถนำไปประยุกต์ในการใช้งานได้หลากหลายเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเปิดร้านค้ากันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ให้ท่านสแกน QR Code หรือพิมพ์ URL ที่แสดงอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่หน้าจอการใช้งาน
ระบบจะให้ท่านเลือกว่าจะใช้งานในรูปแบบใด ให้ท่านเลือกที่ร้านค้าของท่านนะคะ และกดปุ่มสร้างร้านค้าใหม่
เมื่อกดปุ่มสร้างร้านค้าใหม่แล้ว ให้กดยินยอมเงื่อนไขการใช้แพลตฟอร์มทั้ง 3 ข้อ เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปค่ะ สำหรับในขั้นตอนถัดไปจะเป็นการตั้งค่าร้านค้าของท่านนะคะ โดยมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนตามหน้าจอเลยค่ะ ในขั้นตอนที่ 1 การเพิ่มข้อมูลร้านค้า ซึ่งตรงนี้ระบบจะดึงข้อมูลที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้มานะคะ
จากนั้นนะคะให้ท่านทำการตั้งชื่อร้านค้าแล้วกรอกข้อมูลส่วนอื่นๆให้ครบถ้วน และทำการตั้งค่าคลังสินค้าของร้านค้าของท่านทำการกรอกข้อมูลและทำการปักหมุดที่ตั้งคลังสินค้าของท่าน เพื่อเป็นข้อมูลสถานที่จัดส่งสินค้าด้วยค่ะ
จากนั้นกดบันทึกตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนเอกสารที่เกี่ยวข้องระบบ Allkons จะทำการดึงข้อมูลมาให้จากที่ท่านได้ลงทะเบียน Allkons ID ไว้ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกข้อมูลทั้งหมดได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 การเพิ่มข้อมูลการชำระเงิน ท่านสามารถให้ลูกค้าชำระโดยการโอนตรงเข้าที่โรงงานของท่านได้เลยค่ะ ให้ท่านเพิ่มบัญชีสำหรับรับเงิน เพื่อความสะดวกสบายในการชำระเงิน ท่านสามารถแนบ QR Code ได้ด้วยนะคะ สำหรับการแนบสำเนาหน้าสมุดบัญชีต้องมีลายเซ็นผู้มีอำนาจลงนามด้วยค่ะ เพราะทาง Allkons จะต้องทำการตรวจสอบว่าเป็นบัญชีที่ถูกต้องในการรับเงิน เมื่อเสร็จแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ บัญชีชำระเงินนี้ท่านสามารถเพิ่มได้มากกว่า 1 บัญชี โดยสามารถมาเพิ่มได้ภายหลังนะคะ ขั้นตอนที่ 3 การเพิ่มช่องทางการจัดส่ง การจัดส่งบน Allkon M สามารถทำได้หลายรูปแบบเลยนะคะ
รูปแบบที่ 1 รูปแบบกลางของการรับสินค้าเอง
ท่านสามารถเลือกได้ว่าจะให้ลูกค้าสามารถมารับสินค้าที่หน้าคลังสินค้าหรือสาขาของท่านได้หรือไม่
รูปแบบที่ 2 นะคะ รูปแบบกลางของการจัดส่งโดยร้านค้า โดยท่านสามารถเลือกได้ว่าจะให้การขนส่งของร้านค้าของท่าน เริ่มต้นจากคลังสินค้าหรือสาขาของท่าน โดยการตั้งค่าขนส่งนี้ ท่านสามารถคิดเป็นแบบระยะทางกิโลเมตร หรือแบบราคาเหมาก็ได้ค่ะ
รูปแบบที่ 3 การตั้งรูปแบบโปรโมชั่นจัดส่งฟรี ในส่วนนี้ท่านสามารถตั้งโปรโมชั่นการจัดส่งฟรีเมื่อมียอดสั่งซื้อตามที่ท่านกำหนดได้เลยนะคะ ตัวอย่างเช่น ซื้อสินค้ามูลค่า 5,000 บาท จะจัดส่งฟรีในระยะไม่เกิน 50 กิโลเมตรเป็นต้นค่ะ โดยการตั้งค่าโปรโมชั่นการขนส่งแบบอื่นๆ ท่านสามารถมาเพิ่มได้ภายหลังเลยนะคะ เมื่อกรอกรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดบันทึกตรงนี้ได้เลยค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 4 การเพิ่มสาขา
ท่านจะต้องสร้างสาขาอย่างน้อย 1 สาขาเสมอนะคะ เพื่อรองรับในกรณีที่ทางโรงงานของท่านมีสาขาที่ขายสินค้ามากกว่า 1 สาขาค่ะ
โดยการสั่งซื้อของลูกค้าจะวัดระยะการขนส่งจากสาขาหรือคลังสินค้าที่ท่านได้ตั้งค่าไว้ในขั้นตอนที่ 3 ค่ะ จากนั้นให้ท่านกดเพิ่มสาขาและกรอกรายละเอียดของสาขาของท่าน และทำการปักหมุดสาขาเพื่อระบุ location ด้วยนะคะ ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นการกำหนดพื้นที่การขายของสาขาของท่าน โดยท่านสามารถเลือกได้ละเอียดในระดับอำเภอกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อท่านกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ จากนั้นให้ท่านตรวจสอบข้อมูลการชำระเงิน หากท่านเพิ่มบัญชีรับชำระเงินไว้มากกว่า 1 บัญชี ท่านจะสามารถเลือกได้ว่าสาขาของท่านจะใช้บัญชีใดในการรับชำระเงินจากลูกค้า แล้วให้ท่านกดถัดไป จะขึ้นข้อมูลการจัดส่งให้ท่านเลือกว่าจะใช้เงื่อนไขการจัดส่งแบบใด จะใช้แบบเดียวกันกับการตั้งค่าในข้อ 3 หรือจะตั้งค่าเฉพาะสาขาก็ได้ค่ะ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วกดบันทึกได้เลยนะคะ หากท่านต้องการเพิ่มสาขามากกว่า 1 สาขา ท่านสามารถมาเพิ่มภายหลังได้นะคะ หลังจากที่กรอกข้อมูลครบถ้วนทั้ง 4 ขั้นตอนแล้ว ให้ท่านกดปุ่มพร้อมเปิดร้านค้าได้เลยค่ะ จากนั้นรอการอนุมัติจากทางแอดมินเพียงเท่านี้ ร้านค้าของท่านก็ใช้งานได้แล้วค่ะ หลังจากที่ท่านได้รับการอนุมัติการเปิดร้านค้าแล้วนะคะ ให้ท่านกดปุ่มเริ่มต้นการใช้งาน ระบบจะพาทุกท่านมาที่หน้าจอหลักของการใช้งาน หน้าจอนี้จะแสดงรายการที่ต้องทำทั้งเรื่องคำสั่งซื้อและรายการสินค้าที่ท่านขายอยู่ค่ะ ด้านขวามือเป็นแดชบอร์ดที่แสดงยอดขายของท่าน ด้านล่างจะเป็นปุ่ม shortcut ที่พาท่านไปยังเมนูต่างๆได้ง่ายขึ้น และด้านบนเป็นแถบแสดงสถานะของร้านของท่านนะคะ ขึ้นสีเหลืองแบบนี้แปลว่าร้านของท่านยังไม่เปิดการขายนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดการขายกันนั้น วันนี้จะพาทุกท่านไปตั้งค่าร้านค้ากันให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เพื่อการใช้งานที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น วิธีการนั้นไม่ยากเลยนะคะ เริ่มต้นจากฟังก์ชันร้านค้า เลือกรายละเอียดร้านค้านะคะ ในส่วนแรกนี้ท่านสามารถอัปโหลดรูปภาพโลโก้โรงงานของท่านเพื่อแสดงตัวตนให้ลูกค้าเลือกร้านค้าของท่านได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ จากนั้นไปที่เมนู Seller ID นะคะ ให้ท่านกดเปลี่ยนชื่อร้านค้า ตั้งชื่อร้านค้าให้เป็นที่จดจำและค้นหาได้ง่าย นอกจากนี้ท่านยังสามารถกดสร้าง QR Code เพื่อให้ลูกค้าสแกนเข้าสู่ร้านค้าของท่านได้แบบทันทีได้เลยค่ะสำหรับเมนูถัดไปนะคะ เป็นการจัดการบทบาท บอกเลยว่า Allkons M ออกแบบมาให้เพื่อรองรับการทำงานในหน่วยงานได้เลยค่ะ ทั้งด้านการตลาดที่ช่วยสื่อสารข้อมูลให้กับลูกค้า ด้านการขนส่ง ด้านการขอวงเงินเครดิตเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันตัวช่วยอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ ดังนั้นเราจึงต้องจัดการบทบาทเพื่อกำหนดสิทธิ์การใช้งานของผู้ใช้งานแต่ละตำแหน่ง เริ่มต้นนะคะ ให้ทุกท่านไปที่เมนูการตั้งค่าและเข้าสู่เมนูย่อย จัดการผู้ใช้งานตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ท่านจะพบกับ 2 เมนูดังนี้ เมนูที่ 1 จัดการผู้ใช้งาน เมนูนี้จะแสดงให้เห็นว่าในร้านค้าของท่านมีผู้ใช้งานกี่คน และผู้ใช้งานนั้นมีบทบาทอะไร ส่วนเมนูที่ 2 จัดการบทบาท เมนูนี้จะเป็นการกำหนดว่าแต่ละบทบาทมีสิทธิ์ในการใช้งานอะไรได้บ้าง โดยจะขอยกตัวอย่างบทบาทเจ้าของร้านนะคะ ท่านสามารถกำหนดได้ว่าใช้งานฟังก์ชันอะไรได้บ้าง และสามารถเข้าชมทำการเพิ่มทำการลบ หรือแก้ไขได้หรือไม่ หากบทบาทที่ระบบกำหนดให้ยังไม่ครอบคลุมการใช้งานตามที่ท่านต้องการแล้วก็ท่านสามารถกดปุ่มเพิ่มบทบาทได้เลยค่ะ โดยกำหนดชื่อของบทบาทและสิทธิการใช้งานได้ตามที่ท่านต้องการได้เลยนะคะ เมื่อท่านกำหนดบทบาทเรียบร้อยแล้ว หากต้องการเพิ่มผู้ใช้งาน ให้กดที่ปุ่มเพิ่มผู้ใช้งาน ท่านจะพบกับผู้ใช้งานที่อยู่ในองค์กรของท่านที่ได้เชิญเข้ามาจากระบบ Allkons ID เรียบร้อยแล้ว การกำหนดบทบาทนี้สามารถเลือกบทบาทและสาขาที่ดูแลได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้ท่านกดบันทึกได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้สมาชิกที่กำหนดบทบาทแล้วก็จะสามารถทำงานร่วมกันได้แล้วค่ะ ใน EP ถัดไปจะพาทุกท่านไปแนะนำวิธีการลงสินค้า และตั้งราคาขายกันค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาเรียนรู้วิธีการลงสินค้าบน Allkons M กันต่อเลยนะคะ ให้ทุกท่านเข้าไปที่แถบเมนูด้านซ้ายและเลือกสินค้าร้านค้าได้เลยค่ะสำหรับการลงสินค้านั้นมีด้วยกัน 2 รูปแบบนะคะ รูปแบบที่ 1 การเพิ่มสินค้าโดยการกดปุ่มเพิ่มสินค้าจากระบบ ตรงนี้ท่านสามารถค้นหารายการสินค้าที่ท่านต้องการได้จากชื่อสินค้าหรือบาร์โค้ดได้เลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ เราจะทำการค้นหาสินค้าที่มีชื่อว่าไอซ์ระบบจะแสดงรายการสินค้าที่มีคำว่าไอซ์ขึ้นมาให้ทั้งหมด ท่านสามารถเลือกรายการสินค้าเพื่อเพิ่มเข้าร้านค้าได้ทันที เมื่อเพิ่มเข้ามาที่ร้านค้าแล้ว สินค้าจะอยู่ในสถานะแบบร่างนะคะ ให้ท่านกดปุ่มส่งขออนุมัติรายการขายทั้งหมดเพื่อดำเนินการตั้งราคา เมื่อส่งขออนุมัติแล้วรายการสินค้าจะอยู่ที่สถานะรอจัดการราคานะคะ ท่านสามารถเลือกจัดการราคาสินค้าได้ทีละหลายรายการ โดยกำหนดราคาขายปกติ ราคาพิเศษ รวมถึงระยะเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดราคาพิเศษได้อีกด้วยนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลแล้ว ท่านสามารถกดลงขายสินค้าได้ทันทีเลยค่ะ ส่วนรูปแบบที่ 2 การตั้งราคาขายทีละหลายรายการ ให้ท่านกดที่ปุ่ม Import สินค้าร้านค้า จากนั้นกดดาวน์โหลด template ตรงนี้นะคะท่านก็จะได้รับ template เพื่อลงรายการสินค้า โดยเทมเพลตจะมีหน้าตาแบบที่แสดงบนหน้าจอนี้เลยค่ะ โดยเทมเพลตของระบบประกอบไปด้วยช่องที่ต้องกรอกข้อมูลดังนี้นะคะ 1. ช่องกรอกบาร์โค้ดสินค้าของทางโรงงานของท่าน 2. ช่องกรอกชื่อสินค้า 3. ช่องกรอกราคาขายที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ราคาพิเศษ วันเริ่มต้นและสิ้นสุดราคาพิเศษค่ะ และ 4. สถานะของสินค้าในช่องนี้ หากท่านต้องการขายให้ใส่คำว่า selling แต่หากท่านยังไม่ต้องการขายสินค้า ให้ใส่คำว่า hidden ไว้ก่อนนะคะเมื่อกรอกเทมเพลตเรียบร้อยแล้ว ให้กดที่ปุ่ม Import สินค้าร้านค้าอีกครั้ง และเลือกไฟล์ที่ท่านได้ตั้งราคาสินค้าไว้แล้ว จากนั้นกดตรวจสอบข้อมูลเพื่อนำสินค้าเข้าระบบ หากข้อมูลตรวจสอบผ่าน ท่านสามารถนำสินค้าเข้าระบบได้ทันทีเลยค่ะ หลังจากที่นำสินค้าเข้าร้านค้าแล้ว สินค้าจะยังไม่แสดงให้ลูกค้าเห็นนะคะ ให้ท่านไปที่เมนูสินค้าสาขา เมนูนี้เป็นการเลือกรายการสินค้าเพื่อเข้าสาขานะคะ หากท่านมีสาขามากกว่า1สาขา ท่านสามารถเลือกสินค้าที่จะลงขายในแต่ละสาขาไม่เหมือนกันได้ค่ะสำหรับวิธีการนำสินค้าเข้าสาขานะคะ ให้ท่านกดปุ่มเพิ่มสินค้าเข้าสาขา จากนั้นเลือกสาขาที่ท่านต้องการเลือกสินค้าทั้งหมด ให้ท่านลงมาด้านล่าง เลือกสินค้าทั้งหมดได้เลยค่ะ จากนั้นกดตกลงขาย เพียงเท่านี้การลงสินค้าในสาขาก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่ท่านจะเปิดขายสินค้าให้สังเกตที่แถบด้านบนนิดนึงนะคะ สถานะเป็นแถบสีเหลือง แปลว่าร้านค้ายังปิดการขายอยู่ ให้ท่านไปที่หน้าหลัก จากนั้นกดเปิดการขาย เมื่อกดปุ่มเปิดการขายแล้ว ลูกค้าก็จะสามารถมองเห็นสินค้าของท่าน เพียงเท่านี้ท่านก็รอรับออเดอร์กันได้เลยค่ะ หลังจากที่ตั้งราคาขายสินค้ากันเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาดูวิธีการจัดการคำสั่งซื้อกันนะคะให้ท่านสังเกตที่หน้าหลักตรงนี้นะคะ จะมีรายการที่ต้องทำเพิ่มขึ้นมาค่ะ ให้ท่านคลิกที่ตัวเลขเพื่อเข้าจัดการ หรือไปที่เมนูคำสั่งซื้อด้านซ้ายมือ จากนั้นกดจัดการคำสั่งซื้อค่ะ ซึ่งสถานะคำสั่งซื้อจะมีอยู่ด้วยกัน 7 สถานะนะคะ 1. คำสั่งซื้อทั้งหมด หมายถึงคำสั่งซื้อทั้งหมดที่ท่านได้รับจากลูกค้า 2. จัดการคำสั่งซื้อ เป็นรายการคำสั่งซื้อที่ลูกค้ากดเลือกสินค้าเข้ามาค่ะ แต่ลูกค้ายังไม่ได้ชำระเงินนะคะ 3. ตรวจสอบการชำระเงิน จะเป็นรายการคำสั่งซื้อที่ลูกค้าได้รับชำระเงินเข้ามาแล้ว ให้ท่านเลื่อนตรงนี้ไปทางขวาเพื่อดูรายละเอียดนะคะ จากนั้นให้ท่านกดดูหลักฐานการชำระเงินและตรวจสอบรายการสินค้าที่ลูกค้าได้เลือกเข้ามาค่ะ เมื่อท่านตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว กดยืนยันคำสั่งซื้อเพื่อเตรียมส่งสินค้าได้เลยค่ะ หลังจากที่ท่านยืนยันคำสั่งซื้อแล้ว สถานะจะถูกเปลี่ยนไปที่สถานะที่ 4 เตรียมสินค้าเตรียมจัดส่งนะคะ ในสถานะนี้ท่านสามารถกดเพื่อดูรายละเอียดการจัดส่ง รวมถึงวันที่ลูกค้าต้องการให้จัดส่งสินค้าด้วยค่ะ หากท่านไม่สามารถส่งสินค้าได้ตามวันที่ลูกค้าระบุ ให้ท่านกดแก้ไขการจัดส่ง เพื่อแก้ไขรายละเอียดให้ลูกค้าทราบ เมื่อท่านทำการแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านกดปุ่มพร้อมจัดส่งและกดยืนยันได้เลยค่ะ สถานะของคำสั่งซื้อก็จะไปอยู่ที่สถานะที่ 5 สินค้าที่ต้องมารับหรือกำลังจัดส่งนั่นเอง เมื่อท่านได้ทำการส่งสินค้าให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านมากดปุ่มส่งสินค้าสำเร็จซึ่งเป็นสถานะที่ 6 ด้วยนะคะ โดยจะสังเกตว่าสถานะด้านหลังจะต้องรอให้ลูกค้ากดยืนยันการรับสินค้าก่อน หากลูกค้ากดยอมรับสินค้าแล้ว สถานะของคำสั่งซื้อก็จะเปลี่ยนเป็นจัดส่งสำเร็จค่ะ และสถานะสุดท้าย สถานะที่ 7 ยกเลิกคำสั่งซื้อ หากลูกค้าของท่านมีการยกเลิกคำสั่งซื้อ คำสั่งซื้อจะถูกย้ายมาอยู่ที่สถานะนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การจัดการคำสั่งซื้อบน Allkons M ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ แถมยังยืดหยุ่นอีกด้วย ใน EP ถัดไปเราจะมาลงรายละเอียดฟังก์ชันอื่นๆกันเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับ EP นี้ สวัสดีค่ะ